ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามเซลเฮิร์สพาร์คนะครับในศึก English Premier League นะครับคู่ระหว่างนะครับ Crystal Palace นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ ก่อนเกมนี้เชลซีนะครับฟอร์มกำลังดีขึ้นนะครับกำลังดีขึ้นเลยนะครับเอ่อจากนัดที่เล่นกับทางด้านของแอสตันวิลล่าและเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ นัดแข่งใหม่นะครับนัดแรกนั้นเสมอในบ้านเชลซีมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเชลซีไปเยือนวิลล่าแล้วก็ทำได้ดีนะครับสิบเอ็ด ผู้เล่น วันนั้นนะครับก็เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรูปแบบการเล่นผมว่าก็คงไม่ต่างจากเดิมนะครับส่วนทางด้านพาเลสนะครับ ทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับเพิ่งแพ้ให้กับไบรตันมาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้ ต้องการนะครับต้องการเรียกศรัทธาเรียกกำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับมีความมุ่งมั่นแน่นอนนะครับสำหรับพาเลสนะครับที่จะทำผลงานให้ดีนะครับซึ่งถึงแม้อันดับนะครับจะอยู่กลางตารางก็จริงนะครับแล้วก็ คะแนนเนี่ยยังห่างจากโซนตกชั้นอยู่นะครับแต่ก็ไม่ประมาทนะครับต้องการสามคะแนนเหมือนกันแล้วก็ต้องการแต้มด้วยนะครับวันนี้สำหรับพาเลสนะครับเริ่มเกมขึ้นมานะครับ เอ่อกลับกลายเป็นว่าวันนี้ ทางด้านของพาเลสสู้กับเชลซีได้ดีนะครับโดยเฉพาะตรงกลางนะครับสามคนนะครับตรงกลางของคริสตัลพาเลสนะครับวอลตัน ฮิลส์นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือเรอมา สามคนนี้นะครับแดนกลางของพาเลสทำได้ดี สู้กับแดนกลางของเชลซีได้ดีนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่สามคนนี้เรียงกันอยู่นะครับเรียงเป็นหน้ากระดาษเลยนะครับแล้วก็มีทางด้านของจอห์นดี้อายิวนะครับอยู่ทางด้านขวานะครับซ้ายเป็นฟรังกานะครับก็ลงมาช่วยด้วยนะครับเวลาที่เชลซีเนี่ยถูกบีบตรงกลาง เกมของเชลซีวันนี้อึดอัดมากนะครับเวลาทำเกมขึ้นมาตรงกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกาเลเกอร์กับทางด้านของเอนโซเฟอร์นันเดสบอลเนี่ยมาถึงเขาสองคนเนี่ยทำไปข้างหน้าไม่ได้ ข้างหน้าเนี่ยแน่นมากนะครับแล้วโคพาเมอร์ไม่ได้มีเอ่อรูปร่างสูงใหญ่นะครับที่จะบังบอลแล้วเล่นกับเพื่อนได้นะครับดังนั้นเนี่ยการเลือกจะยัดเข้าไปเนี่ยเรียกได้ว่าไปแทบไม่ได้เลยนะครับติดติดฮิวส์บ้างติดวอลตันบ้างนะครับเลอมาก็ทำได้ดี ดังนั้นเนี่ยเกมของเชลซีครองบอลเยอะกว่าทางด้านของพาเลสก็จริงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ครองบอลแล้วเนี่ยบอลจะต้องถ่ายออกไปทางด้านข้างครับ ออกไปทางด้านข้างให้กับกุสโซเองก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งฝั่งซ้ายเนี่ยทางด้านของเอ่อชีเวลนะครับเป็นคนเติมขึ้นมาช่วยในเกมรุกของเชลซีนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ครอสเข้าไปแล้วนะครับแนวรับของพาเลสก็ทำได้ดีอีกเช่นกันนะครับบีบเกมได้ดีแล้ววันนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าวันนี้แนวรุกของเชลซีที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นพาเมอร์นะครับหรือแม้กระทั่งทางด้านของนิโคลาแจ็กสันเนี่ยก็ขุกเข้ามาช่วยบ้างนะครับแต่มันก็ไม่สามารถที่จะกดดันแนวรับของพาเลสได้ขนาดนั้น เรียกได้ว่าเกมก็แลกกันนะครับพาเลสก็โต้ขึ้นมาวันนี้คนที่สร้างปัญหาให้แนวรับของเชลซีมากๆเลยนั่นก็คือมาเตต้าครับ รูปร่างสูงใหญ่นะครับมีแรงเบียดแรงปะทะเรียกได้ว่าวันนี้สร้างปัญหาให้กับแนวรับของเชลซีจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียวนะเขาคล่องด้วย มาเตต้าเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่มีความคล่องนะครับนักเตะ ศูนย์หน้าของทางด้านของพาเลซคล่องด้วย โยกโยกอยู่ดีเนี่ยหายไปบางทีก็หลุดพรุบไปเหมือนกันนะครับนั่นแหละครับเกมก็จะเป็นอยู่อย่างนี้อึดอัดกันทั้งคิดทั้งทั้งคู่นะแต่ว่าบอลส่วนใหญ่ยังเป็นในการครอบครองของเชลซีนะครับพยายามที่จะเปิดเกมรุกเข้าไปใส่ทางด้านของพาเลซแล้วนะครับแต่ก็ติดอย่างที่อย่างที่ผมบอกเมื่อไหร่ก็ตามที่เชลซีขยับเกมเข้ามาตรงกลางสนามได้ครับ โดนบีบออกข้างตลอด ออกข้างไปให้กุสโซเติมขึ้นมาแล้วโยนครอสเข้ามาครับบางทีก็ แม่นบ้างไม่แม่นบ้างครับเข้ามาจุดบ้างไม่เข้าจุดบ้างนะครับก็ว่ากันไปนะครับจนกระทั่งนะครับทางด้านของ พาเลซมาได้ประตู ประตูเนี้ย มันเป็นจังหวะขลุกขลิกกันนะครับมันเป็นจังหวะที่ทางด้านของเชลซีเนี่ยเหมือนจะตัดบอลได้แล้วนะครับจากทางด้านของไกเซโดนะครับแล้วพยายามที่จะแซะบอลเพื่อที่จะเอาบอลเนี่ยเล่นต่อไม่ได้เคลียร์ทิ้งสาดออกไปไม่ใช่นะครับพยายามที่จะเอาบอลจังหวะเนี้ย ออกจากหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็เล่นต่อนะครับแต่ปรากฏว่าไกเซโดก็ล้มลงครับไม่ฟาวด้วยนะครับล้มลงไปนะครับแล้วก็เป็นเจลสันเลอมาอยู่ตรงนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงนั่นก็คือจังหวะที่ไกเซโดล้มลงไปครับคนที่ยกมือนะครับนั่นก็คือทางด้านของเอ่อมาดูเอเก้วันนี้มาดูเอเก้ได้ลงเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับเล่นเป็นปีกขวาให้กับเชลซี ชูมืออยู่อย่างนั้นครับ ผมอันอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับผมไม่ค่อยชอบเวลาที่ไม่ไม่ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกบอลยังออกไปแล้วหรือยังไม่ออกฟาวหรือไม่ฟาวไม่รู้จะชอบมีนักเตะที่แบบชอบยกมือครับ ชอบยกมือขึ้นนะครับเพื่อที่จะบอกกับผู้ตัดสินว่าจังหวะเนี้ยฟาวนะครับ เป็นลูกออกหลังนะครับลูกออกไปแล้วนู่นนั่นนี่คือแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กรรมการยังไม่ได้เป่านกหวีดนะครับต้องเล่นต่อไปก่อน จะเคลียร์บอลจะจะเสียบสกัดจนกว่าที่จะได้นกยินเสียงนกหวีดยาวนะว่าฟาวไม่ฟาวออกหลังไม่ออกหลังนะครับ นั่นแหละครับเป็นจังหวะที่มาโดยเก้ครับยกมือนะครับแล้วก็เจฟสันเลอร์มานะครับพาบอลไปต่อลุกขึ้นมาเล่นแล้วไปต่อนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับเรียกได้ว่า โอ้โหแล้วยิงสวยด้วยนะครับผ่านมือเปโตรวิชเข้าไปนะครับทำให้คริสตัลพาเลซออกนำเชลซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ตั้งแต่ผมยังดูอยู่ผมยังรู้สึกเลยว่าถ้าจังหวะนี้ทางด้านของมาดูเอเก้วิ่งตามไปเพื่อที่จะไปรวบทางด้านของเลอมาหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือดึงหรืออะไรก็ตามที่ไม่ให้เลอมาเล่นง่ายขนาดนั้นนะครับผมว่าเกมมันก็คงอาจจะไม่ใช่ในในในถูกถูกทางด้านของพาเลซทำประตูได้ครับแต่แต่ก็ไม่ทำไปยืนชูมือนะครับซึ่ง มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าทางด้านของมาดูเอเก้ไม่ใช่ผู้ตัดสินนะครับลูกนี้ต้องเล่นต่อนะครับต้องเล่นต่อผมมองว่ายังไงก็ต้องเล่นต่อแต่สุดท้ายไม่ได้เล่นแล้วก็เลอมาก็ลากเข้าไปยิงนอกกรอบเขตโทษสวยงามมากนะครับก็ทำให้ทางด้านของคริสตัลพาเลซออกนำแล้ว ผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเล่นหรือแรงเชียร์มันกดดันเชลซีอยู่แล้วนะครับเชลซีไม่ได้เล่นง่ายเลยนะครับไม่ได้มีช่องให้ตัวเองเจาะเข้าทางด้านของพาเลซง่ายนะครับแล้วสุดท้ายนะครับเชลซีก็ทำอะไรพาเลซไม่ได้นะครับในครึ่งแรกเรียกได้ว่าตื้อไปหมด ตื้อจริงๆนะครับจนกระทั่งเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยเชลซีก็มีการเปลี่ยนตัวทันทีนะครับเอาทางด้านของเอ็นคุนคู่นะครับลงมาแทนมาดูเก้เลยนะครับแล้วก็เอ่อขยับทางด้านของโคพาเมอร์ไปเล่นทางด้านขวานะครับแล้วก็เอาทางด้านของเอ็นคุนคู่เนี่ยเล่นตรงกลางนะครับเล่นตรงกลางแทนนะครับแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันยังเล่นทางด้านซ้ายอยู่นะครับ เริ่มเกมครึ่งหลังมานะครับน่าเสียดายอย่างหนึ่งสำหรับแฟนๆของพาเลซเองนะครับเพราะว่าเหมือนสมาธิในเกมเนี่ยยังยังไม่ได้สู้ดีนักนะครับเริ่มเกมมาได้แค่นาทีเดียวนะครับในช่วง สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นะครับก็เป็นเชลซีที่ตีเสมอได้นะครับจากการขึ้นเกมมาทางด้านขวา กุโซ่เนี่ยหลุดขึ้นมานะครับแล้วปรากฏว่า ทางด้านกุโซ่เนี่ยเปิดย้อนกลับมาตรงกลางนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของ กาเลเกอร์นะครับอยู่ตรงนั้นแล้วยิงเข้าไปคนเดียวเลยนะโล่งๆสวยงามมากนะครับก็กลายเป็นเชลซี comeback เข้าสู่เกมแล้วนะครับเรียกได้ว่าโอ้โห ยอดเยี่ยมมากนะครับจากจังหวะเปิดของกุโซเองกับทางด้านของเอ่อการเข้าทำของกาเลเกอร์นะครับเป็นประตูที่ เอ่อประตูแรกนะครับในพรีเมียร์ลีกของเขานะแต่เป็นประตูที่สองในฤดูกาลนี้นะครับประตูแรกเขาทำได้ในนัดที่พบกับทางด้านของแอสตันวิลล่าไปแล้วนะครับนัดนี้ก็เป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของตัวเขาเองด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเริ่มทำประตูได้แล้วนะครับสำหรับทางด้านของคอเนอร์กาเลเกอร์นะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันนะครับว่าเวลาที่กาเลเกอร์เติมขึ้นมาเนี่ยในฐานะมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยผมว่าเขาก็ทำได้ดีนะครับแล้วจังหวะนี้ก็ได้ทำประตูให้กับเชลซีได้ด้วยนะครับก็ต้องชื่นชมนะครับแล้วหลังจากเนี้ย เกม เกมผมคิดว่าเกมน่าจะเป็นเกมของเชลซีแล้วนะครับเชลซีน่าจะสวิตช์เปิดแล้วนะครับแต่ปรากฏไม่เลยครับ พาเลซยังคงทำได้ดีเหมือนในในในการเล่นกับเชลซีครึ่งแรกครับตรงกลางบีบได้ดี นะครับแล้วเชลซีเนี่ยไม่สามารถที่จะทำเร็วได้นะครับเคาะกันไปแล้วก็คืนหลังมาเพื่อที่จะเปิดช่องทางด้านของพาเลซออกแต่ช่องของพาเลซไม่ได้ออกครับ แล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเอนโซ เฟอร์นันเดสเองหรือแม้กระทั่งทางด้านของคอเนอร์ กาเลเกอร์เองก็ไม่ได้มีความเร็วในการที่จะกระชากบอลเพื่อจะฉีกแนวรับของพาเลสนะครับคือลากไปหนึ่งนิดนึงเนี่ยก็ถูกเบียดแล้วก็ต้องล็อกบอลกลับมาหรือจะคืนหลังแล้วก็ต้องออกทางด้านข้างไป เกมของเชลซีจะถูกบีบอยู่ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็โยนบอมเข้าไปนะครับโยนเข้าไปนะครับแต่ พาเลสมีลูกโต้เหมือนกัน แล้วลูกโต้ของของพาเลสน่ากลัวด้วยนะครับเพราะว่าเวลาที่พวกเขาตัดบอลได้นะครับแนวรับของเชลซีเนี่ยกำลังที่จะเติมเกมรุกขึ้นไปมันเลยมีช่องว่างนะครับช่วงประมาณนาทีที่เจ็ดสิบกว่าๆนะครับเจ็ดสิบห้าถ้าผิดขออภัยนะครับเป็นจังหวะที่ทางด้านของพาเลสมีโอกาสได้ยิงจากนอกกรอบนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นฟรังก้าหรือเปล่านะครับยิงจากนอกกรอบเข้ามานะครับแล้วก็เป็นทางด้านของเปโตวิชนะครับที่ว่าเซฟด้วยขวามือขวามือเดียวนะครับโอ้โหเรียกว่าถ้าจังหวะเนี้ย พาเลซออกนำไปผมว่ามีเหนื่อยแน่นอนนะครับสำหรับเชลซีนะที่เรียกได้ว่าจะมานั่งเจาะเกมรับของพาเลซเรียกว่าเป็นไปได้ยากเลยนะครับแต่พวกเขาก็ทำได้นะครับจนกระทั่งนะครับเกมมันอื้ออื้ออึงอึงอยู่แบบนี้นะครับคือเรียกได้ว่าตื้อเลยนะครับไม่ไม่คือเชลซีก็ไม่สามารถที่จะเจาะเข้าไปในเกมรับของพาเลซได้นะครับส่วนพาเลซเนี่ยเรียกได้ว่าหวังถึงสามคะแนนเลยนะเปลี่ยนทางด้านแนวรุกลงมาในช่วงท้ายเกมเลยนะครับที่จะต้องการประตูชัยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของเชลซีนะครับที่มาได้ประตูที่สองจนได้นะครับจากจังหวะที่เปลี่ยนเอาทางด้านของลาฮีมสเตอร์ลิงลงมาเล่นแทนแจ็คสัน แล้วลาฮีมก็ช่วยเลยนะครับเพราะว่าลาฮีมสเตอร์ลิงครับมีความเร็ว บอลเนี่ยยังอยู่ในในแดนของเชลซีดูป้อป้อแป้แป้กันอยู่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นเชลซีนะครับที่ ส่งบอลมาให้หาทางด้านของเอ่อลาฮีมสเตอร์ลิงแล้วไม่มีใครทำฟาวล์เขานะคือบอลของราฮีมสเตอร์ลิงจังหวะนี้ยังอยู่กลางสนามอยู่นะครับแล้วไม่ไม่มีกระทั่งเลอมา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 เหมือนจะถูกตัวทางด้านของราฮีมแต่ว่าไม่ได้เหนียวเขาล้มลงไปนะครับก็เป็นปล่อยให้กับทางด้านของราฮีมสเตอร์ลิงเล่นอยู่ตรงกลางครับเราลากตัดสนามมาก่อนที่จะเปิดทะลุช่องไปให้กับทางด้านโคพาเมอร์โคพาเมอร์ใช้ speed ตัวเองลากไปจนถึงเอ่อในกรอบเขตโทษครับก่อนที่จะล็อกจังหวะหนึ่งแล้วคนที่ยืนรอรออยู่นั่นก็คือคอนเนอร์กาเลเกอร์ครับแล้วก็ส่งไปให้เขาโอ้โหเรียกว่ายิงยิงเข้าไปเรียกว่าสวยงามมากๆครับแล้วก็เป็นประตูที่สองของเจ้าตัวด้วยนะครับสำหรับในเกมนี้นะแล้วก็ทำให้เชลซีขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับในช่วงนาทีที่เก้าสิบนะครับเก้าสิบไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหเกมของเชลซีก็กลับมาอีกครั้งนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ดูเชลซีดูป้อแป้ไปเหมือนกันนะครับถูกทางด้านของพาเลสเนี่ยเรียกได้ว่าโถมเข้าใส่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาก็ กลับมาได้ลูกแบบนี้ นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็เป็นพาเลสนะครับที่ยังคงลุ้นประตูตีเสมอนะครับเริ่มมาจากจังหวะที่เชลซีไปตัดเกมทางด้านขวานะครับแล้วก็ครึ่งสนามเลยนะแล้วก็พาเลสพยายามที่จะดันขึ้นมาหมดเลยนะครับแล้วก็เปิดวางยาวมาครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้เล่นพาเลส สองสาม คนครับไปกองรวมกันพยายามที่จะหม่งเล่นบอลแต่ว่าถูกสกัดได้นะครับจากบอลเนี่ยมาตกใส่ทางด้านของไกเซโดไกเซโดก็เปิดนะครับทะลุขึ้นมาให้กับทางด้านของโคพาเมอร์ลากดวลเดี่ยวขึ้นมา มีแนวรับของพาเลสอยู่สองคนกับเอ็นคุนคู่อีกคนหนึ่งเอ็นคุนคู่ก็พยายามจะดึงแนวรับให้นะครับพยายามที่จะเลี้ยงลายอยู่นะครับแต่ว่าพาเมอร์ไม่ได้เลือกนะครับพาเมอร์รอจนกระทั่งเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับขึ้นมาถึงในตำแหน่งที่เขาส่งได้ผมไม่แน่ใจว่าจังหวะนี้จ่ายลอดจ่ายลอดขาของผู้เล่นของพาเลสหรือเปล่านะครับสำหรับโคพาเมอร์นะครับแต่จ่ายทะลุไปได้ จังหวะนี้น่าน่าสงสารทางด้านของมูโนสครับแบ็คขวาของพาเลสมากครับพยายามที่จะวิ่งตามทางด้านของเอนโซเฟอร์นันเดสมาแล้วนะครับแล้วก็ลื่นล้มลงไปเพราะว่าทางด้านของเอนโซล็อกหนึ่งจังหวะนะครับก่อนที่ เราพอล้มไปแล้วเนี่ยเขาก็ขยับตัวมานะ พยายามที่จะขยับตัวมาบล็อกทางยิงของเอนโซ ฟ r ร์นันเดสนะครับ แต่เอนโซก็นิ่งพอโยกหลอกอีกหนึ่งจังหวะก่อนที่จะ ยิงเลือกมุมยิงนะครับ ก็ยิงเสยเพดานผู้เอ่อของประตูเข้าไปนะครับ สวยงามมากๆครับ ประตูที่ สาม ของเชลซี แล้วก็เป็นประตูแรกของเอนโซ ฟ r ร์นันเดสด้วยนะครับใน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 แมตช์นี้นะครับ หลังจากที่แมตช์ที่แล้วเขาก็ทำลูกสุดสวยมาแล้วนะครับ จากลูกฟรีคิกให้กับเชลซีที่พบกับแอสตันวิลล่าก็เป็นเชลซีนะครับที่นำไป สาม ประตูต่อหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ทดเวลาไปประมาณ ห้า นาทีได้นะครับ ก็เป่านกหวีดหมดเวลาไปนะครับ แล้วก็เป็นเชลซีนะครับที่เอาชนะทางด้านของคริสตัลพาเลซไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าฟอร์มวันนี้ ครองบอลมากกว่าก็จริงนะครับสำหรับเชลซีนะ แต่ว่าลูกทีเด็ดทีขาดอ่ะผมมองว่าวันนี้ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เวลาที่เชลซีมาเล่นเกมอะไรที่มันดูอื้ออึงหรืออึดอัดอะไรแบบนี้แล้วพวกเขาทำได้ครับ มันยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่แนวรุกของเชลซีถูกแนวรับของคู่แข่งครับ อย่างพาเลซวันนี้ ประกบได้ดีมากนะครับ แล้วพื้นที่ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น มันเลยทำให้พวกเขาไม่มีช่องว่างในการเล่นนะครับ แล้ววันนี้ทางด้านมิดฟิลด์ก็ช่วยเชลซีได้ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง ประตูของคอนเนอร์กาเลเกอร์หรือแม้กระทั่ง หนึ่ง ประตูจากเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ ก็ทำได้ดีเลยนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งนะครับ ที่วันนี้ทางด้านพาเลซระวังมากนั่นก็คือลูกฟรีคิกเหมือนกัน เพราะเห็นแล้วนะครับนัดที่แล้วนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับได้ ได้ลูกฟรีคิกแล้วเขาทำได้ดีนะครับนัดนี้แทบจะผมว่าไม่ได้เห็นฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษของเชลซีเลยนะครับ เพราะว่า พาเลซรู้อยู่แล้วนะครับ เวลาที่เชลซีดันเกมขึ้นมาตรงกลางเนี่ยต้องชมพาเลซอย่างหนึ่งว่า สาม คนอย่างที่ผมบอกไปนะครับวอลตันนะครับนักเตะหนุ่มเลยนะ แล้วก็ทางด้านของฮิลส์นะครับแล้วก็เลอมา สาม คนนี้ดันขึ้นมาสูงบีบทางด้านของกาเลเกอร์กับทางด้านเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับพวกเขาเลือกอะไรไม่ได้ครับ นอกจากจ่ายกลับหลังหรือไม่ก็ต้องจ่ายออกทางด้านข้างไปนะครับ เนี่ยแหละครับ มันเลยทำให้เกมของวันนี้คริสตัลพาเลซมาดีจริงๆ แล้วก็ มันก็น่าเสียดาย มันมันน่าเสียดายตรงอย่างหนึ่งก็คือพวกเขาก็คือลุ้นเอาชนะเหมือนกันนะ เพราะว่าช่วงท้ายเกมครับทางด้านของรอยฮอดจ์สันก็เปลี่ยนเอาบรรดาแนวรุกลงมาเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะลุ้นประตูเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของพาเลสนะ แต่สุดท้ายแล้วครับ นักเตะที่โพเชติโนเลือกลงมาอย่างราฮิมเซอร์ลิงก็เปลี่ยนเกมเหมือนกัน ความเร็วของเขามีผลจริงๆนะครับในในในตรงกลางสนามครับเรียกเรียกว่าเลี้ยงตัดมาแล้วส่งให้กับโคพาโคพาเมอร์จังหวะนั้นนะผมว่ามันเปลี่ยนเกมจริงๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเออทำไมถึงเลือกแจ็คสันก่อนราฮิมเซอร์ลิงผมก็ยังรู้สึกว่าราฮิมเซอร์ลิงอ่ะ เป็นปีกที่ดีนะครับมีความเร็วนะครับเลี้ยงตัดได้ดีนะครับแต่ผมว่าอาจจะมีในเรื่องของ การเล่นร่วมกับกับเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า นัดที่เล่นกับฟูฟอะครับภาษากายของราฮิมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในการเล่นกับทางด้านของเบนชีเวลนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงเชลซีนั่นก็คือเรื่องของการเติมเกมรุกนะครับ ประกบปกติเนี่ยจะเห็นเบนชิเวลเนี่ยเรียกว่าโอ้โหวิ่งขึ้นไปสุดริมทิ่มประตูเหมือนกัน ช่วงหลังๆมานะครับหลังจากนัดที่เอาชนะแอสตันวิลล่ามาได้ผมรู้สึกว่าการเติมเกมของเบนชิเวลเป็นระบบเป็นจังหวะมากขึ้นนะครับผมรู้สึกว่าเชลซีก็ต้องการเวลาอย่างที่โพเชติโน่พูดเหมือนกันนะครับว่าทีมเขาเนี่ยต้องการเวลาให้เวลาเขาหน่อย การปรับจูนนักเตะชุดนี้ให้เข้าหากันนะผมว่ามันเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะครับตรงกลางเนี่ยผมว่าสามคนนี้แหละควรที่จะเป็นตัวหลักของเชลซีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกาเลเกอร์เองก็ดีหรือแม้กระทั่งทางด้านของเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับหรืออีกคนหนึ่งนั่นก็คือไกเซโดสามคนนี้ต้องเป็นตัวหลักให้กับเชลซีได้นะครับแล้วก็เริ่มเล่นด้วยกันมากขึ้นแล้วผมรู้สึกว่าพวกเขาเข้าขากันมากขึ้นด้วยนะครับแนวรับเนี่ยผมว่าทิโก้ซินวาดีซาซี่นะครับกุโซหรือแม้กระทั่งแบ็กซ้ายอย่างชีเบลผมว่าก็เริ่มลงตัวแล้วนะครับสำหรับเชลซีนะ ส่วนแนวรุกผมว่ายังคงหาอยู่นะครับ โคพาเมอร์เนี่ยเรียกได้ว่าพเนจรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น false nine ก็ดีเป็นปีกขวาก็ดีหรือบางวันเนี่ยลงมาเล่นเป็นทางด้านของมิดฟิลด์ตัวรุกก็มีนะครับแล้วก็แนวรุกของเชลซีปีกซ้ายเนี่ยมีสามคนแล้วนะตอนนี้นะเพราะว่านิโคลาแจ็กสัน ก็ออกมาเล่นทางด้านซ้ายด้วยนะครับมีเชลมีทางด้านของราฮิมเซอร์ลิงอีกคนนึงอีกคนนึงก็คือมูดิก นะครับเรียกว่าเต็มเลยนะครับเป็นปีกซ้ายเนี่ยเต็มเลยสามคนนะครับส่วนหน้าเป้าเนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับบางบางวันเนี่ยอย่างช่วงสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยใช้ทางด้านของโคพาเมอร์สลับกับทางด้านของเอ็นคุนคู่บ้างนะครับก็มีได้ลงมาเห็นบ้างผมว่าใน ในส่วนแนวรุกเนี่ยอาจจะต้องยังปรับต่อไปแล้วเกมหน้า เกมหน้าของเชลซีหนักเหมือนกันนะครับต้องไปเยือนทางด้านของแมนซิตี้นะครับเรียกได้ว่าจะพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่า เชลซีวันนี้ ไปไปในระดับไหนแล้วนะครับแล้วพวกเขาพร้อมมากแค่ไหนนะครับสำหรับทีมนี้ของโพเชติโน่นะว่าจะเล่นกับทางด้านของ ซิตี้ยังไงนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าวันที่ไปพบกับทางด้านเอ่อทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะจะเล่นยังไงนะครับสำหรับเชลซีนะแล้วก็พาเลซเองผมว่า วันนี้พวกเขาทำได้ดีแล้วผมว่าบีบเกมได้ดีแล้วตรงกลางแข็งแกร่งมากจริงนะครับก็ทำได้ดีเหมือนกันแล้วอย่างหนึ่งอย่างเช่นมาเตต้าที่ผมบอกไป คือเล่นได้ดีเลยนะครับแต่วันนี้น่าเสียดายอย่างหนึ่งว่าพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำประตูที่สองได้นะครับหรือแม้กระทั่งรักษาสกอร์ในช่วงต้นครึ่งหลังเสียสมาธิไปหน่อยนะผมว่าปล่อยทางด้านกุโซวิ่งลากยาวไปหน่อยนะครับมันเลยทำให้เสียประตูตีเสมอเร็วไปหน่อยนะครับถ้ารักษาสกอร์ หนึ่งศูนย์ ได้ ไปก่อนเนี่ยผมว่าเกมอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับทางด้านของพาเลสนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปพวกเขาพยายามที่จะเอาประตูที่สองเรียกได้ว่าต้องการสามคะแนนเหมือนกันสำหรับทางด้านของพาเลสวันนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดนะครับความเฉียบคมของเชลซีก็ดีกว่านะครับต้องชื่นชมด้วยนะครับแล้วก็เอาใจช่วยกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆของเชลซีนะเพราะว่านัดหน้าศึกหนักแน่นอนครับพบกับทางด้านของแมนซิตี้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ